ดีครับวันนี้ผมมาที่วัดกำแพงหนึ่งวันนะครับผมนี่นะครับวันนี้เป็นวันรับพระอีกหนึ่งวันนะครับผม นี่ครับวิหารกำลังสร้างเลยนะครับหลวงพ่อไปอยู่ข้างในนะครับ เดี๋ยวจะเข้าไปดูนะครับเขารับพระกันแล้วก็ซื้อขายกันนะครับที่ตลาดนะครับผมบรรยากาศภายในวัดนะครับซื้อขายกันนะครับเดี๋ยวไปช้อนซื้อนะครับ เพราะว่าของปลอมออกแล้วต้องมาที่นี่เลยครับแท้ๆแน่ครับออกจากวัดซื้อเลย พี่แดง
พี่เขาคิดถึงความพยายามที่มา
โอ้ยพี่แดงสวัสดีโอ้โหเล่นด้วยเหรอพี่
มาทุกวันขายตั้งแต่วันแรก
อันนี้ของพี่เหรอพี่
ของใครเนี่ย
อ๋อเปิดองค์เท่าไหร่พี่
ไม่เจอเลย
เปิดองค์เท่าไหร่พี่
เดี๋ยวค่อยว่ากันดีกว่า
<laughs> ได้พี่ ซื้อขายกันครับ นี่ครับ ซื้อขายกัน นี่ครับเยอะเลยนะครับซื้อขายกันนะครับ เดี๋ยวขอแบ่งจากพี่รู้จักกัน บรรยากาศการซื้อขาย นี่ครับซื้อง่ายขายคล่องนะครับที่วัดอันนี้แท้แน่นอนครับอย่างนี้กล้าซื้อครับอย่างนี้ ซื้อกันนะครับ เงินสะพัดครับ ซื้อขายกันเงินสะพัด
ได้แล้วใช่พอดีพวก โรงงานมันเอาก่อนก็เลยไม่นั่นมัน เอา
อันนี้มั่นใจเลยนะครับว่าแท้แน่
ได้เลยพี่ ได้พี่ผมมีเฟซ
รวยครับวันนี้พี่แดงผมรวยรวยเลยรวยเละเลย นี่นะครับผมกำหนดรับพระนะครับผมตามนี้เลยนะครับผมยังรับเรื่อยๆนะครับ พระออกมาเรื่อยๆแต่ต้องระวังของปลอมนะครับตอนนี้ออกมาเยอะนะครับต้องระวังนะครับ นี่ครับรับพระกัน นี่ครับผมได้มาหนึ่งองค์นะครับวันนี้อันนี้ครับผมอันนี้เขาแบ่งมาให้นะครับพี่แดงอันนี้แท้แน่นอนเลยนะครับอย่างนี้สวยๆเลยนะครับกล่องเดิมๆครับ ต้องซื้ออย่างนี้นะครับผมแน่นอนครับ เพราะปลอมออกแล้วนะครับต้องระวัง นี่ครับผมเนื้อเงินครับพิมพ์เล็กนะครับผิวกระจกเลยนะครับสวยๆนี่ครับผม นี่ครับผมด้านหลังนะครับ เนื้อเงินนะครับผม งามๆเลยนะครับเหรียญนี้เขาแบ่งมาให้นะครับผมเหรียญนี้ ไม่กี่พันครับผม ครับผม
กำลังอยู่กับเราค่ะกับรายการ
ครับผมขอบคุณนะครับผมที่รับชมเดี๋ยวกลับแล้วครับผมเดี๋ยวค่อยมาเก็บเนื้ออื่นครับผมสวัสดีครับ
ครับ